สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ โหบรรยากาศนะครับฝนตกทั้งคืนนะเนี่ย แม่ครัวแม่ครัว บรรยากาศดีนะครับคึกคักนะวันนี้ ลุงช่างก็ ลงไฟ เปิดเพลงนะเปิดเพลงนะสวยและดีใจนะ
ได้เอาเลยเอาเลย
เอาแล้ว อ๋อไลฟ์สด ย่าทำอะไรครับ
ทอดปลาสลิด
อ๋อทอดปลานะครับ
เช้านี้ ทอดปลาสลิดทอดปลาแห้งแล้วก็มะเขือ
ฝนตกดีเนาะ
ฝนตกดีฝนตก
ตกคือกัน
อ๋อ มาก็มาแบบ อะไร
มาเศร้าเลยนะ
เศร้า อันบ่มาก็จนต้นไม้ตาย
ช่วงนี้ก็
มาเหลือโพด
น่าจะตกยาวๆเลยช่วงนี้ พายุเข้า
พายุเข้าเหรอ
ครับผม
ได้ระวังเขา
โอ้ฝนนะฮะฝนนะฮะ ชุ่มฉ่ำนะครับ ดีเจนะวันนี้ ลุงช่างเป็นดีเจนะฮะ
คุณผู้ชมคะแบบนี้เรียกว่ามา
เลือกเพลงนี้
เช็คสัญญาณ มาหรือยังครับ
เวอร์ชันใหม่เวอร์ชันใหม่ เสือมาดิครับ เสือนะเสือ
ได้ สวดทรงองค์เอว
ตอนนี้ก็กำลังต่อไม้อยู่นะครับต่อไม้ ลอยนะครับไม้ลอย
สนองวาสนาของอายนี่นะได้ไหมคนดีสิมีบุญบ่นอศาสตร์นี้ที่ได้บายสี กันรับหน้า ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอมใจ
หลงรักเธอเขาแล้ว
หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแต่สตรีมือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องผิดเสียว่าเอาบุญ โย ดวงใจได้โปรดรับรักพี่
อ๋อเวอร์ชันตั๊กแตนนะ
ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพลาย
เวอร์ชันตั๊กแตนนะเพลงนี้
ให้เธอ เป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้ นะคนดี
ฝนก็ ตกนะฮะฝนตกทั้งคืนนะครับ
ขอบคุณสำหรับรางวัลด้วยนะคะ
เอานะเอานะเอานะ
ขอบคุณค่ะ
โยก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  นี่นะ YouTube เรานะฝนตกนะฝนตกนะ
ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดใจ
หลงรัก หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสอง
สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดใจ เธอผ่านมือผู้ชายแม่สตรี
สตรีมือสอง
สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ ยอดดวงใจได้โปรดรับรักพี่ ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอ เป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้หรอกนะคนดี ยุติการเป็นแม่อายมาเป็นเมีย นะแม่ยอดใหญ่ ใหม่ L'Oreal Paris Hyaluronic Acid หรือว่า
ครับผมขอบคุณครับ น้องคิดเสีย เอาหมด ไปใส่แล้วนะไปใส่แล้วนะ ที่จะขอสัญญา มีไวไฟไหม